ประกาศสวัสดีทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่กับ บี เอ วาย Game จี จี นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Terraria เหมือนเดิมนะครับ เย่ ซึ่งใน part นี้เราก็ ไปฟาร์มของมาเยอะมากจาก ครั้งที่แล้วนี่ แร่โคตรเยอะ เห็นแล้วใช่ไหม ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำชุดเกราะใหม่ และหลุมศพก็เพียบเลยด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวชุดเกราะชิ้นแรกที่เราจะทำเอาเป็นชุดเกราะ copper แล้วกัน แร่อื่นเรายังมีน้อย เอาไปขายดีกว่า อ่าซึ่งใน part นี้เราก็ ใน part จาก part ที่แล้วเราก็ไปปลูกต้น ได้ทำเมล็ดไอ้ต้นนี้มา เนี่ยต้นเนี้ย ถามว่า part นี้เราจะทำอะไร part นี้เราก็จะไป ตามหาปืน sniper กัน <coughs> หนึ่งไหน มันยังหย่อนไม่หมดอีกเหรอ โอเคหมดแล้ว เราจะไปตามหาปืน sniper กัน ไม่รู้เหมือนกันว่า biome ป่าปีศาจมันจะอยู่ทางไหนใกล้สุด เอ้ยเอ้ย ไปตายซะ ระเบิด โอ้ยลื อืม โอเค ปล่อยมาก็ตายเลย อ๋อ ถึงว่าดิตายง่าย ลืมใส่ โอเค อ่ะ เอาชุดเกาะกองเพชรขายเลย อ่ะ ยัด ยัดเลย อ่ะ เอานี่มา นี่ โอเค งั้นเราจะไปทางนี้กันนะครับ ใน part ที่แล้วก็มีอีเวนต์ฝนสลามแต่เราไม่ ได้เล่น เพราะว่า โหดร้าย เรายังแข็งแกร่งไม่พอ มาถึงไบโอม jungle และป่าดงดิบมหาสจอรอหันกรันยอสุดอันตราย โอ้โห ปาปิรันยาต้อนรับตั้งแต่แรกเลย สวยแล้วกูจะขึ้นไงวะเนี่ย ได้เงินมาละ รีบขึ้นดีกว่า ความตายไม่ใช่เรื่องตลก กูว่า part นี้เนี่ยอาจจะมีแต่การตายอีกรอบเหมือน part ที่แล้วเนี่ย ยังสำรวจไม่ถึงไหนเลยยังไปไม่ถึงทะเลด้วยซ้ำ ตั๊กแตนมานี่เลย อืม ไปใหม่ คิดอะไรดีๆออกละ ไอ้นกงี่เง่ามึงลงมาไม่ได้ละดิฮะ อืมอุ้ยแหละ อุ้ยวับวับ โดนดี อืม อืม โอ้ย ไม่ โอ้ตรงนั้นมีแหละ แต่ก่อนอื่นขุดค่ะ อ่ะ ลืมไปว่าเป็นทราย สุดติงกระดิ่งแมว ตายอีกรอบ จะตายไปถึงเมื่อไหร่วะ ความตายเป็น มันไม่ใช่เรื่องตลก โอ๊ย อืม อ่ะ โอเค ขาดแล้วได้เงินเยอะแฮะ ฮู้เกาะเชือกไม่ได้ขาด แม่งทรายหายไปแถบหนึ่งเลย โอ้ แพลตินัม นางกวกเล็กแค่นี้เองเหรอ โธ่ ไปดีกว่า ไป jungle ต่อ เดี๋ยวตัดไปตอนถึง jungle เลยละกัน มาถึง jungle ปุ๊บก็ตายปั๊บเลย part นี้จะวนเวียนอยู่กับการตายและเกิดใหม่ ดีนะไม่มีปรับเป็น master ด้วยตัวละครน่ะ งั้นวันนี้เราลงเหมืองแทนแล้วกัน หืมปิดอะไรอีก โอ้โห อินเล็กแค่นี้ยังปิดได้อีก โอ้ มีเอมเมอรัลอยู่แถวนี้ด้วย เอาเอมเมอรัลมา หืม ด้านล่างมันชี้เลือดตัวอะไรวะ โอ้แม่เจ้า เต่า อาร์ เค โอ ในเวอร์ชั่นหอย โอเค ตายอีกรอบ ซื้อ ไบโอมใต้ดินสุสานโอ้สุสานใต้ดิน อะไรก็ช่างมันเถอะ ตายเป็นว่าเล่นเลย โอเคก็กลับมากันแล้วเมื่อกี้เกมหลุด โอเคยังบันทึกไว้อยู่นิดนึง มานี่กูจะขายของ เข้ามาต้นหนึ่ง ไอเทมต่อไปที่เราจะคราฟเป็น อืม เราต้อง craft โต๊ะ chainsaw ก่อน โอเค ต้องใช้เป็นโซ่ โซ่ ใช่โซ่ แล้วก็ใช้ iron bar แล้วก็ไม้จบ ครับโซ่แป๊บหนึ่ง นี่ไง chainsaw แล้วเราจะ craft อะไรจาก chainsaw ล่ะฮะ ครับไอ้นี่ เอามาตั้งไว้ตรงนี้ ไปหยิบใยแมงมุม ครับผ้าสองชิ้นได้แค่นี้จบ แล้วผ้าเอาไป คราฟสิ่งที่เรียกว่า เตียงได้แต่ใยแมงมุมเราไม่พอ อืมน่าเศร้า โอเค แล้วก็ ก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ไปต้อยหนึ่ง มั้ง โยนอะไรฮะ ก็ไป โอเค สำหรับ part นี้อาจจะสั้นไปนิดนึง แต่ก็ก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ไปมาก อืม โอเคสำหรับ อืม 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 อู้ นี่ เจ๋ง เดี๋ยว แล้วลงมาทำไมเนี่ย ไอ้มาริง เออ โชคดี อ่ะสำหรับ part นี้แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่อตอนอาจจะเป็นชื่อตอนแห่งความตายเหมือนกับตอนที่แล้ว <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายบาย กด อืม อืม บาย